สบายดีพี่น้องเมื่พอพอกันอีกแล้วคนเดอ้อพี่น้องเดอ้มเอมาอนี้เฮ้าสองเสี่ยวบองงามจะหยอกมวนกบมาวาวเหลืองเล่าพี่น้องพิสระเดอ้อคือว่าเพื่อนวิทามมาว่าแรงงานเล่าข่งงงาไมาให้งานอยู่ไทยนี่มีไลายลายได้ลาลจริงบมอล้วกะหอบเงินกระบาดจริงไหมประว่าสีหาแสนแต่ละคนนะเออแต่ละคนแต่ละคนนะเออ มันก็ได้พี่น้องเออได้อยู่เออคือยังงานพี่น้องห้ากับเออกับหอกเงินกราฟหลายคนนี่ไหมหลายแสนเออหลายแสนแต่บางคนกับซาสมเทะเลรเท่ลน้อยเท่ลน้อยร่วมกันบางที่กับเป็นแบบกราเท่ลหาพวกมื่นรงเมื่อทั้งบ้านให้ทั้งบ้านซะาสมให้เท่ละมื่นสองมือให้ทั้งบ้านซ่าสมไว้หายเออพ่ออะไรครบจำนวนเขาจักับกราฟเออยังยังเก็บเท่ลน้อยทัศสิหอเมื่อเป็นก้อน่ะกับเป็นบางคนบางคนเขาจับกับเก็บอยู่พายไทยแบบ เวลาเขาจะดสีเมื่สีเนาะเอพัวเมี่ยงเ่เวลาเขาจัสิก้าบเขาจะกระทอนจากคนาข้ารหอบก้าบเรื่องเมื่อทอนอยู่ไก่ไก่บ้านคือยังไงกะเคยเมื่อท้อนอยู่ในไก่บ้านเนาะพี่เนาะมันจะบไปหอเมื่อไกลเพราะว่านายกะสี่ข้าเที่ยวมากขามามุกทหารขาเมากมา่กดเอาเออเขากดอยู่ไก่ไก่ขาเมื่อจบมันต้องหอบใกล้เนาะพี่เนาะมาดีหยาดหยาดเท่ากับายคนเนี่ยประสบการ์มูก็คือได้ได้พี่เนาะมูคอยนะ หอบเงินเมื่อซีแซนกาบาทน้องเมื่อสางบาทโดยเฉพาะเลยเออเป็นแคร์แม่บาทนี่พี่น้องเอ้ยแบบบางคนอนะเก็บเก่งเลยบางคนก็นย่อมหับเลยว่าเกงมากๆเลยรกับบางคนก็นอาจสิมบดได้เลยเพราะว่ามาจะมาเพเล่นฟังหัวนะเ้ยแม่จะมาก แบบมะม่วงได้ซื้อหน่อทางบ้านเขามีโคทุกอย่างนะพี่น้องมะหลินมะฮวยซื้อมะม่วงเออหาเงินให้ตัวเองเลี่ยงตัวเองให้ตัวเองอยู่มีค่ามสุขเนาะบางคนกัมีแต่แบบมหาแต่แบบนั้นแต่บางคนนีม้าได้เฮือนเป็นลังคืออย่างพี่มูนาทีนะสัมผัสไปนน่อยได้เฮือนเป็นลังรังนึงกะอ้ยหลานกาบาทเนาะพี่น้องรากว่าเขาใส่สร้างไข่ใส่แล้วก็จาบไข่แล้วใส่้างที่เกรติเอทุกอย่างเกตเอกไว้มันก็เลยเสียขาใส่ใจร้ายเนาะ คืออยู่บ้านเท่าเออคือนาสิษฐ์สังนั่นก็คือสิบวัฒนเพ่งไปนะนายบืนอยู่ผู้เดียวนายอีกอย่างก็อยากกลับมาอยู่กับปลูกไว้ไหวเนาะเออกับประมาณนั่นแหละประมาณแสนแสนสิหาแสน,นกันนาสิรได้เลี้ยวเพื่อหาแสนทาวาบาลสหัสเลี้ยวคือแบบคงข่อยนะพี่น้องมันกป็นประมาณนั้นนประมาณนั้นเลยเอาเป็นตัวอย่างเลยสองสัตเนาะหาแสนอ่ะตีไปสหัสแสนเยิบเยิบขึ้งล้านคขึ้านแล้วพี่น้องเออ มันกะห้ากับสามารเท็ดได้เพราะว่าห้าวกะเออเก็บเลยเราเรามีไลได้ถ้ามีไร่ได้คือว่าถ้าผู้ได้ตั้งใจสำหรับข่อยมองแต่ละคนอ้ก็จะได้ไล่ก็หันก็มีแมนเออคือบางคนนี่เออขายของออนไลน์โอ้แบบปุ๊ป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 ว่าได้พี่น้องได้เงินได้เงือนได้เงือนแหละใจไม่มีเงินเก็บอีกบางคนนะต่างรายแสนได้พี่น้องอันนี้นะเรื่องจริงได้ได้แบบคนเราเนี่ยทาม่าเก็บเงินเก่งบวกกับเป็นบางคนเด้อพี่น้องเด้อบางคนเด้อจ้าเด้อ บางคนกับอาเสียว่าเขาบอกเมาร่วมเนาะบอรวมเนาะบางคนกับเจอเจ้าน้ยที่ดีส่วนส่วนหมากเนาะคนในบริเวณโลกใบนี้มันสีบอดีหดหาสิบเปอร์เซ็นต์ดอกหนึ่งแน่ลอยอะบอดีนะเป็นคนที่คิดแตกต่างสังคมนะก็คือหนึ่งแน่ลอยนะคือคนมาคอมเมนต์เท่าทุกคนเขาบอกดีมันอาจฉริยอยู่คนหนึ่งที่ว่าบอดีขนาดเออเท่ากับเบที่เรียญยังเออเท่ากับย่อมหาบน่สิ่งที่เขาตักเตือนเท่าไปนะเออแม่ เากัดซิว่าะยังกับมันกาบางคนก็คือแบบเออมาเป็นร้านอาหารเออเปิดร้านอาหารยูพีบังค้นกับได้เมียยูพีได้เมียเป็นคนไทยบังค้นกับได้โพสเป็นคนไทยกับดีไปเปิดเป็นร้านอาหารเป็นกิจการเป็นนายจ้างเขาเออเขาจะกระแหงเนี่ยรายเนาะเราฮามันก็มีลายสองทางจะเปิรหาเงินไอ้พี่เนาะเพื่อนชุบข่อยก็มีอยู่คนหนึ่งกับเปิดร้านอาหารให้กันกับเปิดร้านเท่ไอ้ไกลชุบข่อยเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกับใายมาต่างแต่สทีาปีแล้วมึงซีหาปีแล้วพี่น้องเขาก,าก,าก,ากับใครกจับยวนอะไรเออเขาก็ได้จนคูม,มือนี่ได้ดีได้พี่น้องเลยอรูเฮา,าที่ว่าได้ดีดีอะเออไม่เหงาอยู่ไทยกันยอ่อมฮาบเลยเด้อพี่น้องเดออเ้อย่อมฮาพ่อมองขามตรงที่ว่าดูขูรดูแค้นกันอยังทุยางกัน,กนอย่าไปขีดยังร้ายแครวาทุกคนก็ต้องดินล้นเพราะมึงแมแม่นะพี่น้องโหดินล้นเวียสีมาสสีด้เนาะ ทุกอย่างตรงดินตังร้นตังสูไปแต่ละมือแต่ละเว้นแหละคือการค่ะเธออยู่บ้านเธอบดดินล้นออกมาจนคูมมือนี่เธอสีมี่ยังบอกอ่ะบดได้ยังบ่มียังคือเขาเฮียนไก่เฮียนมันเพร่ะเว้นเซ้งไกเฮียนมันจะเพียนจากให้ตัวเฮียนตัวเองเฮียนอ่านได้เขียนออกพอ้ดเด็ไปมาตรงแน่บามึงคนอื่นเนาะสำหรับนาติอ่านได้เขียนออกแต่ตอนนั้นนาติคือมังเทพแห้งแต่นาติเป็นคนตัวน้อยเออพอก็เลย ให้ห้าหน่อยไง่ซะก่อนถึงมาได้ในก็เลยจบมอสามประมาณสิบหาสิบหกในก็เยอะคอยกรุงเทพเลยคือการหาเงินกรุงเทพก็คือเป่าไม้สําหรับข่อยเพราะวอยุบานมันกับข่อยสิได้หลายคนก็เป็นเป่าไม้ในกันแล้วมื่งเป็นเป่าไม้เลยแหละข่อยตั้งรับไว้เลยข่อยไ่จบมอสามแล้วข่อยสิบากรุงเทพตั้งไว้เลยเพราะวาในี้เฮือนห้ามันโม่เลยรวยมันโม่เลยมียังแบบ ถ้าบัวฮาเงินจากประเทศไทยมันกับว่ามีไรายได้เขาวเพื่อนเฮาถ้าข้าสีนังฮ้เสากินคำอยู่หันนะบัวไม่ได้พี่น้องบอัวได้รีเดอ้อคือว่าข้าสีบัวเปียกเที่ยงยังนนนนขนาดเนาะในครอบพวเราเองนะห้าวใส่ใจยังคู่ขขขขมือคู่มือคู่มือที่นี่สังคมคู่มือนี่มันสิคนระดับคือตะกี้เนาะเธอคือตะกี้น,นี่วะกูขอในพักเพือนมึงน่ะเออเก็บบัลลุย่นิสซวนน่ะเด้อมากนี้ย่างเข่ากระซ่อง สองพันเอสองพันจีบพร้อมเด้อสองพันสลัดหาพันเออมแล้วกินคือมันก่อนโบราณมันโมเมนต์สิปีก่อนที่เท่าเกิดมาท่านนิดนึงนะเธอที่นี่มันเป็นสังคมในเมืองแหละพี่น้องเอ้ยผ่านข่อยกะนตำโตเมืองหน่อยอีกเมืองหนึ่งแหละมันก็เลยเห็นให้เท่าแบบว่าสงเมือนโมเมนต์สมเือนคนอื่นนะแบบว่ามันคืออมันมันมันยกละดับเน่ยนะรยกระดับก็คือตางคนต่างหากินตางคนตางหาได้ก็คือ ถ้าจะมี่คือมี่แห้งจะกระปูกินมันจะบ่กี่คือมีแห้งจะกระสือกินเออมูเมืรอนี่มันก็คือประมาณน่ะเนาะอีหยังกะถามาบ่สือได้บอก่สือก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าการไปหากินเนี่ยมันแย่งกันนะมันแย่งกันก็คือขึนมาหาเงินอยู่ประเทศไทยก็คือทรงกับบ่าเนคือพวกคนที่เข้าจะมาหลีมากินเนาะกระทรงกับบ้าเนะคือหนึ่งกันหายตัวเองแน่เขาสิหายแบบ ให้ตัวเองเขอา่าเขาค้นเคยแต่งตัวเองให้ดีขึ้แเอฝพวกาการแต่งต่อแต่งโตนะเออเมื่อก่อนกะนายก็เคยโตอยู่ในมุมนั้นเมื่อก่อนแหะเออวางโตงเหอะให้แม่ครึ่งนึงให้ตัวเองครึ่งหนึ่งนายก็เป็นมาบดละแหละเออก็สิมาหอดจุดนี้เนาะให้แม่ครึ่งนึงให้ตัวเองครึ่งนึงอื่าพ่อแม่คือได้สักพักเออเท่ากับคิดว่าเออเพื่อค้นทั้งบ้านเท่ากับจำเป็นแล้วมันยุดยจึกจากงานตรงนั้น ก้าวเขาไม่เห็นงานบ้านก็คือมันแจกได้ทรงให้พ่อแม่อข้าวเทดแบบนั้นบดได้แล้วแม่ข้าวเชดแบบนั้นบดได้แล้วข้าสิไปแบบนั้นบดได้อีกแล้วก็คือข้าวตองทรงให้พ่อแม่เดี๋ยวเบิ่งอายุตัวเองอีกแม่ข้าวกะเริ่มขึ้นแล้วคือนั่นก็ว่างเปล่าไม่ว่าสามซีดหนิสามซีดหนินั่นตรงได้เพื่อนเออปีหนึ่งพี่น้องแน่ได้ได้ว่างเปล่าไมไว้าย่างหน่อยข้าบดได้เพื่อนข้ากระได้ไม่ข้าวแบบเออข้าว่างไว้แบบนี้ ออย่างใดไม่เฮื่อปีหนึ่งน่ดนัดตรงได้เอนี่ก็มันก็มีปัญหาเรื่องเงินตลอดเนาะมาปีลงมาปีแล้วนายกะแฟนหรือว่าปัญหาเรื่องเงินอย่เงใดอยากไดรถเทอก็ไใดของไงแม่อย่างไดรถไทยนายกัได้ต้องจะเป็นต้อโนเมื่อหกหมื่นเกือบเจ็ดหมื่นแล้วออมันกับรู้ถอยเปรกแลวปีหนึ่งไงกันถอยเปรกเลยปีนึงเพราะว่าหาเงินอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องส่งให้กินแต่ละเดือน แม่กับเลื่อนแหละสองผ่านลูกก็สองผ่านหนึเดือนหนึ่งก 4, 000, <ม>ับสี่ผ่นเออสี่ผ่นแหละเออมันมันกับเลยบ่ได้มันปายมันอีกตัวเองกับต้องซื้อต้องใสอ่อีกเออห้างมาตัวเองบางที่อ่ะบางเดื 2, 000, เอนกับสองผ่นเออตัวเองใส่น้ำกันเนี่ยขนาดถ้าคนเดียวได้บ่มีการใส่<ม>ใจเนี่เข้าอยู่ผู้เดียวเขาก็ยังใส่สองผ่นทรงเมื่อบานเท่ากับว่าตายโตแล้วเพิ่อนกับเห้งอยู่หลายคนบานนี<ม>้บางเดือนในเธอมันลายอาหารเนี่ยทรงเมื่อบานเท่ากับว่าใต้โตแเพิ่อนกับเห่เกินบางเดือนในเธันลายอาหา่เกินเนาะ ข้าก็จำเป็นต้องเออสร้างเลเข้ามาหางเงินกันไปดานคะวันไปนะข้าข้ามาห้างเงินเพื่อเขาเหมือนกันแม่คุยคิดได้แบบนี้ได้ข้ามห้างเงินเพื่อเขาโดยเฉพาะเลยแบบเออแบบได็จยังไงคือหลู่คือเต่านี่แหละ ยังเป็นต้องซงยังเป็นต้องห้าหายก็อย่างเงี้ยเนาะเขามีแห้งห้าหน่ะจงห้าถอยจะสื้จมจุบวนจมบวนกับการหน่อยใจของหมห์เนาะเขาหน่อยใจเออเป็นยังเงาะอุบันยุนังเขาจะสัจจังส่คิดไปอีกด่านหนึ่งเขาก็ยังดีได้เหรอสาวตายคนได้บเขาก็ยังว่าเออมีแห้งห้าเก็บเงินซงให้เขาจะเอาใส่ได้กินน่ะนาะพี่น้องเขาก็ดีใจ ย่างหอยห้าไปริยูนะ้ำเพลินห้ากับทรงเงินใหนเพลินสื่อสิ่งที่เพลิอนอยากได้เพื่นก็มีความสุขได้เพลินได้กินเพลินได้แบบแม่สบายใจเพลิอนอนะ่ะเฮ้ยห้ากับสบายใจข้าคือการข้าได้หายนะเ้ามีความสุขมันกับดีแล้วนะห้าก็ดีเป็นแบบหนึงนะ่งเนาะอันนี้ละการมหาเงินอยู่ประเทศไทยว่าเก็บเงินไห้บอได้เงินเป็นก่อนก็บ,บ้านไห้บอได้น้อพี่น้องเนาะได้จริงตั้งใจ <Man. S 1> เก็บแมนการเก็บเงินมันเป็นผลดีสาหรับเ้าที่สุดอนาคต มันโมเน่โบนน์มะตะหลิ่นเตทีเอวอืมตะลิ่นเตทีเอวโอเคปอันนั้นโคตรพ่อเมื่ออยู่บ้านอะบ่อยเรื่องยังบอไกลบราไกลเพ่งอายบุขามาอยู่วงเทศตั้สิบปีเอออยู่วงเทศสิบปีกลัวก็เมื่อบ้านอายบุขากับบ่อยได้ยังอืมมันนี่คือการละลาบละลวกหรือบทเยียนให้ตัวเองนายก็เลยตั้งป่าไม้ไม้ปึ๊บอืม ว่าเออคอยตองเฮ็ดตรวนี้ให้ได้นะคอยตรงเฮ็<อ>ด<ร>นะของคอยคอยตรงนีงหของคอยคอยไปจุนเจือทาง<ม>อีกนะเพราะเฮาวาอยู่ในมุมกองกลางมองไปแล้วเหมือนเอทาบ่ได้หยังเลยได้พี่น้อะคือนานานิว่สสีอยู่ที่เฮื่อหล้างไงเออคือเฮือนพ่อเม่นานนา,นา่นาวสิเป็นคนอยู่เป็นคนกองเป็นคนเฮ็ดที่อยู่น,าน,าน่นคิดไปคิดมามัานเป็นกองกลางมันเป็นศูนย์กลางวางเรียร่รวม พอแม่ไอ้นองใหญ่ตีพี่น้องั้างลายนายก็เลยว่าหยาดแข่างอีกมันไรยางมันไรยางเอออย่างหน่อยเธอมีบ้านเธอยังดึงพอแม่มาได้เวลาลำบากเมืงอนายก็เลยคิดแบบนี้ซะเออเขาก็มีรอครัวแล้วเนาะให้สีว่ามองมองแนม่บอดีนัดกัย่อมพอเขาบอกว่าลุ้นหลาบตรงอยู่เลียงพอเลียงแม่นัดว่ามันหมดสมือไปเรียงก็คือเรียงได้ ในสิงที่เฮาอยากได้มันก็คือในการที่เฮาคิดนานอะคิดมาเตอตลอดแล้วนะจเจะอ้เพื่อนย่งอ้อ,อเพื่อนนาะอยู่เป็ห้องตัวเอง แต่กะถือก็ไลายคนออมค่ะคุณนั้นก้ดอ,อกก้ดันว่าตัวเป็นลูกซา <c oughs> ลาต,ตัวนั้นเมื่ตัวเป็นลูกซาลาตัวตั้งเดี่ยวเขาเรียกเม่มันเลี้ยงห้าวกะเลี้ยงมาอยู่ตลอดพี่น้องเขาเลี้ยงมาตลอดชีวิตถ้าห้าออกเคลื่อนห้าวกะเลี้ยง<อ>กู้เก่าเ้ามื่อหาเ้าเมื่อห้ากระว๊กขึ้นสีบ,บัวหายบัวให่มีเงินหาคือแบบนี้เ <บ S 2> นาะเห้าวกนะสิได้หาอยู่หากินหาแบงหายมาณนี้เน่ยเนี่ขอบพัวห้าเออมันกะสิเป็นประมาณนี้แหละถ่าแปลว่า ตอนเด็กอ้อเฮื่อนย้ายเพื่อนแล้วมันก็คือมันอยางมีเป็นของตัวเองพี่เนสิมันสบายใจได้พี่นนองเอออยู่เพื่อนตัวเองสบายใจได้เออเหตดที่งก็เฮตดอย่างไปสิก็ไปอย่าตื่นเวลาได้ก็ได้เอออย่าเหตุหยังก็เห็ุเออมันอยู่ในกลัวมรูซื้อแบบอยู่เซ็ก็ตามหฮาอย่างมีอิสระเออเพื่อให้งานบ้านมันก็อยางเป็นอิสระได้การหยิกี่ยวข้าเข้าห้องนี่ปิดประตูลรวก็คือส่วนตัว่อยนะขพออย่างห้องอย่วงเวก็ แต่ข่อยเพราะว่าข่อยเขาห้องคือส่วนตัวแล้วอืคือว่าทุกคนทุกคนที่เขามาถ่ายก็ถือว่ามีเป่าไม้แหละอ่ะซุ่มเผาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แรงงานเล่าเนาะอ่ะข่อยขอฝากถึงเนาะอันคือว่าเขาวากว่าวาลืมศาส์นะเฮ้ยไม่ไพ่ดอกลืมศาส์นะเออซึ่งสั่งน้องมันลืมสาดขอลองหอยยาวเมาส์รวมเนาะพี่น้องเนาะมัน ถ้าทุกคนเวลารื้อาดเคเขาดินโลดออกมาจากตรงนั้นเพื่อให้ตรงนั้นม่ดีีึืนอ่ะอันนี้เราเคอมาลื้อาดนะเขาหมายถึงว่าคนที่ในครอบครัวห้าวน่ะดีึืนพี่น้องที่ดินลดนออกมามันโมเมนต์ลื้อซาดมันโมเมนต์เออโมเมนต์แบบ เก้าห้าคนก้าห้าห้าคนในวอลลุอาไทยที่วอลลาคนในเฮือนเฮาคนในขอบครัวเฮาเราดิ้นรนมาจังซีกับเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อลูกเพื่อเต้ามาเพื่อคนข้างล่างเพื่อคนข้างล่างเวิรทุกคนที่แบบเออขอบครัวเฮ้าน่ะเออเฮ้ากับคนในฮะชูคนอื่นกินเดี๋ยวเฮ้าหายยาตีพี่น้องขอบครัวเฮากินเองเด้อพี่น้องเอ้ยทุกคนก็ต้อง ดีดออกมากถะวาเธอถ่าตัตมีโอกาสที่จะดีดได้โตก็ต้องดีดแม่เถอะวะาำมีโอกาสอีกตัตายก่อนทามีโอกาสจงบืนเน้ะพี่นนองถ้าเขาจะไล่ข้นก็อยากมาไล่ข้นก็อยากมาเออดีขนาดเต้มมาโบได้ขนาดว่าคนแถวๆนาะเธอแล้วมาเพื่อยังหลุดเม่์เขาได้มึงเออแล้วเขาแบบมันเป็นแลงพัดดันเนี่ยเขาเห็ดสูอ่ะ เออในาอานคอยแล้วมีขอคั่วแล้วมีทุกอย่างแล้วก็บอกว่าเออกูยังเห็นงานได้อยู่กูสิไปอีกนี่แล้วเราก็ยังลงมาอีกอันคอยเขาบอกก็อ่อนมาห้าสิอยูเพียเฮ้ยห้ายังมีแห่งอยู่ห้าก็ไปต่อทึงแเออแล้วก็ไปเรายิ่งมาต่อเออขนาดแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ยังลงมาเนะพี่น้องแล้วบอกว่าอยู่บ้านมันกับมีเพียงเอาลดคุ่นได้ก็มีรถกราบะพี่เนอะมีโคุกอย่างมีหลานลูกค้าของตัวเองขายเครื่องของตัวเองแต่เระยกให้ลูของเรา เล่าเอาตัวเองนะลงมหาเงินอ่ะเล่าอสิบูเห็นสาว่าหันเล่าเป็นเน็ตไอดอลของห้าเจือแบว่าเออกูยังไม่เี้ยงหาลนกลุงมากก้าวขอหาซีเปลี่ยนซีสไปเออซีซปแล้วก็ยิ่งลุงมากนะพี่น้องไม่เห็นเห็นใจข้าแบบว่าแล้วอ่สิบูโหแแต่ท่นเนี่ยมางลาเห็นเยอ้มากเลยเออขนาดข้าจะยังอายุสามีได้ยังมากอ มึงกับกูก็ต้องอยู่ต่อสิประมาณนี้เนาะพี่น้องจนเถานั่นกัมออนมาว่าถ้าห้าบ่มีเพียงห้าสิอยู่จนเถาแล้วห้ากับสไปต่อเรื่อยๆเออจนแบบว่าห้าบ่มีแห้งเห็นห้าหัอยก๊าบจนงานเจ้าแบบบ่ฮับจ่างจู่ห้าสองคนที่ห้าสิเมื่ออยู่บ้านห้าห้าเนาะติตังเป่าไว้แล้วว่าห้าอาจสีมีส่วนยางหรือว่าอียังตังลาควายนะตังไว้ให้ตัวเองให้ตังแล้วกินว่ายิ่งเผายิ่งแก่ไปห้ากับมีโอกาสที่จะไปเก็บเกี่ยวตรงงานกินแบบบันปลายชีวิตอ่ะเนาะ มันกับโบเซอร์มาเพิ่มฟันเนาะพี่นนอะมันเห็ดให้ห้ามีแห้งผักตานเห็ดมีแห้งเก็บเงินเนาะพี่นนองเนาะนี่แหละคือประสบการณ์ทีว่าคนเล่ามาไทยเก็บเงินเป็นกอนดในบอได้เนาะ,ะได้น,นี่เ<ด>นาะพี่นอนงอ,อ,องเนาะรอบๆเบ็นการรอบแอลห้ามูครูหา้ามก็คือว่าประสบความสําเร็จป๊ะได้ไร้คนพี่น้อหน่อยนะคนทีว่านึ่งได้หน่อยป้ายทีวาทะเลทะไลแน่ก็ได้มีมีคือการเดว่วกันน่อยเนาะ อคลิปนี้เอาก่าอนบากมาไลาน์นาทีแล้วกันขึ้สิจบไปเพียบเี้เนาะถามมี่ยังเสียวก็บอกฟังอีเด้อพี่น้องเด้อถ่ายยังหูยังแกเข้าเมตต็ไวเด้อพี่น้องอันนี้ก็ขึ้นเรื่องเล่าจากสองเสียวผ้าห,วาห,วาหวาัวมวนหัวนวลนี่แหละเด้อกับสบายดีพอกันไหมคลิปไหมคลิปหนาเด้ออย่าลืมกดไลค์เด้อดูแดงมี่ฮีดี